มาต่อค่ะ เมื่อกี้ไปกดโดนปุ่มลบออกไปเลยค่ะ อ้าว ต่อไปโซ่5เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำใกล้จะจบแถวแล้วนะคะ โอเค อย่างนี้นะคะ แล้วก็1 2 3 4 5 แล้วก็จุดเริ่ม 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 พอได้5อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ จะถึงจุดเริ่มต้นเนาะ แล้วเราก็โซ่ 1 2 พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็มาตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ ตรงนี้นะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้ แบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับแถวที่5นะคะ ต่อไปแถวที่6 แถวที่6นะคะ ต่อไปแถวที่6ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ได้แบบนี้เนาะ แล้วก็ต่อไป โซ่1ค่ะ ขั้นกลาง พันหัวเข็ม1ครั้ง โซ่1พันหัวเข็ม1ครั้ง ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น เราไม่นับอันนี้นะคะ เรานับ 1 2 3 แล้วต่อไป โซ่5 1 2 3 4 5 แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ แย่ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ รวบหมดเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็ โซ่1แล้วต่อไปก็ คอทอ1ครั้ง โซ่1คอทอ1ครั้ง โซ่1ขั้นกลาง โอเค อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ โซ่5 1 2 3 4 5 อย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 อย่างนี้นะคะ พอได้อย่างนี้นะ อย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะ แล้วต่อไปก็พันหัวเข็ม1ครั้ง พันหัวเข็ม1ครั้ง โซ่1พันหัวเข็ม1ครั้ง โซ่1พันหัวเข็ม1ครั้ง หลักที่3แล้วก็ต่อไปก็โซ่5 1 2 3 4 5แบบนี้นะคะ อันนี้แล้วก็ โซ่1แล้วก็ พันหัวเข็ม1ครั้ง โซ่1พันหัวเข็ม1ครั้ง โซ่1พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะ แล้วก็โซ่ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นี่นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งโซ่1หลักที่1พันหัวเข็ม1ครั้งหลักที่2พันหัวเข็ม1แล้วก็ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้1 2 3แล้วก็1 2 3 4 5นี่ค่ะ โซ่1 1โอ้ย 2แล้วก็ แบบนี้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้ตามรูปนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วต่อไป1 2 3 4 5 1 2 3 4 5พันหัวเข็ม1ครั้ง โซ่1พันหัวเข็ม1ครั้งโซ่1พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ไป1 2 3 4 5โซ่1 1 2ทำเหมือนเดิมจนจบแถวเลยนะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5พันหัวเข็ม1ครั้งหลักที่1โซ่1พันหัวเข็ม หลักที่2โซ่1พันหัวเข็ม1ครั้งหลักที่3แล้วโซ่5 5แล้วก็โซ่1พันหัวเข็ม1ครั้งโซ่1พันหัวเข็ม1ครั้งโซ่2หลักที่2แล้วก็1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ได้แบบนี้เนาะ ได้แบบนี้ โอเค ต่อไป จนจะถึงหลักสุดท้ายละ พันหัวเข็ม1ครั้งโซ่1หลักที่2หลักที่3โซ่1 2 3 4 5อย่างนี้นะ โซ่1 1 2 3 1 2 3 4 5อย่างนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เนาะแล้วเราก็จะจบแถวแล้วนะคะนี่ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของเราเนาะ ครึ่งหนึ่งของ5เราทำโซ่2พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ มาตรงนี้เลยนะคะนี่แบบนี้ อย่างนี้นะอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ตัด ไหมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ดอกแบบนี้เนาะ ดอกหกเหลี่ยม เหมือนเดิม โมทีฟดอกหกเหลี่ยมนะคะ เพื่อนๆจะเอามาทำเป็นเสื้อ แบบนี้ก็ได้ค่ะเสื้อแบบนี้เนาะต่อแบบนี้ ต่อแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองหัดทำดูเนาะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ